ถ้าใครได้ศึกษานะคะดวงชะตานะคะหรือโหราศาสตร์นะคะพี่มิ้นก็พอศึกษาบ้างนะคะกำลังพยายามศึกษานะคะเนี่ยนะคะจะรู้เลยว่าราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างหนักเลยนะคะเพราะว่าเออพอเออมฤตยูนะคะทับตัวตัวดวงเมืองแล้วก็ทับตัวตนนะคะแล้วต่อมานะอยู่เจ็ดปีแล้วก็ต่อมาด้วยเรือนการเงินเนี่ยนะคะโอ้โหต่อเลยติดต่อกันเลยกลายเป็นบวกกันเป็นเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่แบบเนี้ยนะคะก็จะค่อนข้างหนักอันนี้คือแบบถ้าเกิดเราดูเนาะเราเราเราดูตามตามตามหลักโหราศาสตร์นะคะแต่พี่มิ้นนะคะมีรู้จักท่านหนึ่งนะคะเป็นลูกหลานเสด็จพ่อเนี่ยแหละนะคะนับถือกันมาเป็นสิบปีละนะคะก็เกือบสิบปีอ่ะเกือบสิบปีเราทำตรงนี้มาสิบเอ็ดปีนะคะอ่าไม่ถึงหรอกนะเกือบอ่ะเกือบนะคะก็คือเขาก็หนักเหมือนกันนะคะหนักเหมือนกันแต่ว่าทำบุญเก่งมากนะคะลูกหลานท่านนี้ทำบุญเก่งมากนะคะ คิดดูว่ามันมีเดือนหนึ่งที่เขาแบบคือไม่รู้จะไปเอาเงินมาจากไหนจ่ายค่าลูกน้องจ่ายอะไรนะคะค่าใช้จ่ายก็เป็นแสนเหมือนกันนะคะนั่นแหละเดือนนั้นนะเขาถูกหวยสองแสนกว่านะคะถูกหวยสองแสนกว่าแล้วนะคะแล้วนะคะตอนเนี้ยนะคะก็ได้ บุญอ่านะคะได้ได้งานนะคะเป็นงานแบบโรงครัวทำให้พระอาจารย์อีกต่างหากนะคะแบบเนี้ยคือบุญมันจะจัดสรรให้ได้ทำงานให้ได้คือบุญจะมาช่วยช้อนอ่ะเออถึงแม้มันมันแบบวิบากใช่ไหมอ่าวิบากมันจะบีบให้แบบเจออุปสรรคแบบเจอความดิ้นรนปวดร้าวจิตใจเฮ้ยเครียดอะไรอย่างเงี้ยมากๆนะคะแต่สุดท้ายปุ๊บนะคะแบบพอบีบเสร็จมันพลิกเลยนะคะพลิกมาช่วยช้อนให้เจอข่าวดีให้ได้สิ่งที่ดีๆมารองรับแบบเนี้ยนะคะเนี่ยคือคือเขาเรียกว่าทำบุญสู้ดวงนะคะก็คือก็คือทำบุญสู้ดวงนั่นแหละ นะคะดวงมันก็คือกรรมมาแหละนะคะกรรมเก่าอ่ะมันปรุงแต่งมาให้เราเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรแบบเนี้ยนะคะถ้าเกิดเออเราเราศึกษาโหราศาสตร์หน่อยมันก็จะเทียบเคียงคือตัวดวงดาวเนี้ยมันก็คือเป็นสิ่งที่บอกเหตุดวงดาวไม่ได้ทำกำหนดกรรมเนาะแต่ว่าเป็นตัวที่บ่งบอกนะคะเป็นตัวชี้อะไรเงี้ยให้เราได้เห็นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเนี่ยคือที่พี่มินเล่านะคะก็คือเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อให้กำลังใจนะคะว่าเออรู้จักท่านหนึ่งนะที่เป็นชาวราศีเมษที่หนักเหมือนกันนะคะแต่ว่านะคะทำบุญไม่หยุดปฏิบัติไม่หยุดนะคะแล้วก็สร้างเหตุปัจจัยกับเสด็จพ่อไม่หยุดแบบเนี้ยนะคะทุกๆอย่างนะคะก็จะช่วยช้อนในที่สุดนะคะอ่ะนะคะเราพยายามนะคะปฏิบัติไปนะคะปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยแหละการปฏิบัติเนี่ยนะคะมันอาจอาจจะมีบ้างเนาะที่เราแอบอยากจะอธิษฐานว่าเมื่อไหร่บุญจะช่วยสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะแต่ว่าพอมาคิดอย่างนี้ปุ๊บนะคะเราก็รู้หนอรู้หนอนะคะรู้ว่าจิตกำลังคิดปรุงแต่งอยากให้บุญมาช่วยเนี่ยนะคะมันทำให้มีเงื่อนไขเกิดขึ้นปมเกิดขึ้น ความมีตัวตนความมีตัวเรามันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเออแบบรู้หนอละรู้หนอสักแต่ว่าเป็นความคิดละอ่ะนะคะตรงเนี้ยอ่ะบุญมันก็ขยับขึ้นมาอีกแล้วนะคะความเป็นตัวตนที่จะตั้งเอา อยากได้นั่นได้นี่มันน้อยลงอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย นะคะบุญกุศลมันก็มากขึ้นนะคะให้ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าใครดวงตกมากๆจริงๆตกงานด้วยอ่ะพี่มิ้นแนะนำเพราะพี่มิ้นเคยนะคะไปอยู่วัดเลยนะคะไปอยู่วัดเราได้ช่วยการงานที่วัดไปช่วยโรงครัววัดไปช่วยกวาดนู่นกวาดนี่นะคะไปทำงานเป็นจิตอาสาแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไปแล้วกี่วันละพี่ถึงจะดีขึ้นตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนที่พี่มิ้นไป เราเราไม่ได้ตั้งกำหนดเวลาเลยอ่ะคือตอนนั้นคิดว่าอาจจะต้องอยู่วัดแล้วมั้งเนี่ยอะไรเงี้ยนะคะมันแบบ ยังมันท้อแล้วอะนะคะท้อจนปฏิบัติธรรมจนแบบพลิกจากความท้อเป็นความยอมรับได้อ่ะอยู่วัดก็อยู่วัดวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเออเมื่อจิตปล่อยวางจริงๆไม่ได้แอบหวังอ่ะเออนั่นแหละนะคะเมื่อนั้นอ่ะมันมันมันอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่ตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคนนะนี่พี่มิ้นแบบพูดความจริงเลยนะแบบไม่ได้แบบเออคือถ้าเป็นหลายๆที่ก็อาจจะบอกเฮ้ยเจ็ดวันสามวันอะไรเงี้ยแต่พี่มิ้นแบบอยากจะให้ทุกคน ยังไงอ่ะคือพระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ได้บอกอ่ะว่าอะไรนะปฏิบัติแก้ดวงเจ็ดวันหายอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องแบบเข้าใจอ่ะนะคะเข้าใจตรงนี้เพราะไม่งั้นถ้าเกิดความหวังมันน่ากลัวนะถ้าหวังไปแล้วแล้วมันผิดหวังอ่ะมันน่ากลัวกว่าอีกตอนแรกมันจะกระชุ่มกระชวยแต่พอผิดหวังเนี่ยโอ้โหใครก็ช่วยไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเราก็ต้องปฏิบัติธรรมไปแบบ ให้รักเหมือนกับการปฏิบัติธรรมนี้รักษาใจจริงๆเข้าใจจริงๆอ่ะนะคะนั่นแหละมันมันมันถึงจะดีที่สุดนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้องค์พ่อดำแสนช่วยเหลือทุกท่านนะคะ